ครับ ตอนนี้ก็ ผ่านแล้วครับบริเวณที่ ไฟไหม้ครับ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ความเสียหายค่อนข้างสิ หลายเลยครับ ให้เบิ่งครับ โอ้โมเมนต์น้อยๆเลยครับพี่น้อง อ่ะ
ก็มากับน้องแจ็คเหมือนเดิมนะครับผม
นี่คือสภาพพื้นที่ที่ถูกไฟไหม้ไปนะครับ ของบริเวณตลาดช่องจอ ลาบเลยครับพี่น้อง อือหือต้นไม้เบิ่งบ่ต้อง อ่า บ่ต้องคิดเลยครับว่าไฟมันโหมสูงขนาดใด ปลายไม้ก็ยังแห้งครับพี่น้อง
อะไรก็มาซื้อของกันเยอะๆนะครับ
ดำ
ซึ่ง
ก็สิเห็น
เป็นตลาดที่กว้างมาก
พ่อค้านะครับเพิ่นยังเล่มเก็บของอยู่
ข้าวของก็เยอะแล้วแต่เราจะเลือกซื้อเลยครับตามงบประมาณที่เรา
นะฮะ เพิ่นเล่มเก็บของ